เออมือ สวัสดีจ้า สวัสดีที่รักทุกคนเลยนะจ๊ะ เอาวันนี้นะคะน้องจะพาพี่ๆทุกคนนะคะมาเล่นเกมค็อกเทลนั่นเองนะคะ อยู่ใน ค่ายของ pg นั่นเองนะจ๊ะอ่ะค่ะ ไปค่ะเป็นสี่สิบบาทไปเลยนะจ๊ะอู้ มาอีกแล้ว scatter โอ้โห ช่วงนี้นะคะน้องไปไหว้พระมานะคะ แล้วน้องก็ไปขอมาด้วยนะคะ บอกว่า กลับจากนี้ไปนะคะน้องขอให้ได้เข้า scatter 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 นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเข้ามาแล้วจะให้กี่บาทแค่นั้นเองนะคะ เคยเล่นนะ เคยได้ scatter นะคะ เข้าแต่ละทีคือ ได้หลักร้อยไม่ถึงหลักพัน เคมาสวยแหละเออหกร้อยมาอีกแม่สาวน้อย อือหือหมื่นสองหรอ โอ้โห หมื่นสอง โอ้แม่เจ้าเว้ยโอ้โห หวานเจี๊ยบเด้อเออเอาสิ เกมนี้นะคะน้องก็ชอบเล่นเหมือนกันนะคะ แต่ ไม่ได้เท่ากับพวกกิเลนนะจ๊ะที่รักจ๋าไม่ได้กับพวกสาวคาวบอยเออพูดถึงแล้วสาวคาวบอยนี่ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะเดี๋ยวต้องจัดสลับ ไปค่ะพา scatter สี่ตัวนะจ๊ะสิบรอบหมุนไปเลยสิบรอบไปเลยนะจ๊ะหมุนให้หัวติ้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 วไปเลยนะ อ่ะสวยแม่สาวน้อยเออคูณสี่ มา นั่นแหละ ไปอีก วันนี้แนวทางนะคะ แนวทางก็คือเกมนี้นะจ๊ะ เกมค็อกเทลนั่นเองนะจ๊ะ เอามาสามร้อยมาอีก มาให้ไหม ให้หน่อยให้เยอะๆหน่อย เมื่อกี้แตกหมื่นสอง โอ้ยวายสวยมากสองพันแปด วายเข้าเต็มหน้าเลยสองพันแปด super mega กันไปเลยนะจ๊ะเอาไปเลยแชมเปญห้าขวด พอไหมเนี่ย ไม่พอแชมเปญขวดเดียวก็พอ แตกแสนน่ะค่อยเอาแชมเปญห้าขวด อ่า โอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นอู้ ขอวายด้วยโอ้ยสวยแม่สาวน้อยโอ้ยคูณแปดอือแปดพันกระโดดมาโอ้ แปดพันสองร้อยแปดสิบนะจ๊ะมาแล้วแชมเปญอีกหนึ่งขวดไปค่ะสิบรอบกดไวนะคะเกมไวนะ สวยมาก นั่นแหละ สวยเชื่อมยาวไป เออเหอะคิดว่าจะให้อีก คิดว่าจะให้อีก เออ เออ นั่นแหละ อือหือหมื่นสอง หมื่นสองจ้า ไปอ่ะไหลยาวมา เออเล่ามา ค็อกเทล ค็อกเทล สองร้อย เริ่มเงียบแล้วเห็นไหม เริ่มเงียบแล้วเห็นไหมอ้าวมา นั่นแหละ มา อย่างเงียบสิลูก ใจคอไม่ดี เออหมื่นห้าหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบจ้า เออเอามา scatter เข้าอีกแล้ว scatter เข้าอีกแล้ว รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ รอบที่เท่าไหร่แล้ว เอาวันนี้นะคะ แนวทางนะคะ วันนี้น้องแนะนำให้เกมนี้เลยนะคะ เวลานี้ต้องเป็นเกมนี้เท่านั้นค่ะ เกมค็อกเทลนะคะ อยู่ในค่าย pg นั่นเองนะจ๊ะที่รักจ๋านะ ใครที่อยากไปสวบไปสวบได้เลยนะจ๊ะ รีบไปสวบได้เลยนะจ๊ะ วันนี้แนะนำไปเลย เกมนี้ต้องได้ ได้แน่นอน เพราะว่าน้องได้อยู่นะจ๊ะ เออ แล้วถ้าใครนะคะ อยากให้น้องเล่นเกมนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ อยากให้ใส่ bet เท่าไหร่ก็บอกกันมาได้เลย เดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะที่รักจ๋านะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยละกันนะคะ เพราะว่าน้องจะได้มีแนวทางดีๆแบบนี้มาให้พี่ๆได้ดูแบบนี้กันทุกวันเลยนะจ๊ะ และใครอยากไปตามไปตามกันได้เลยนะจ๊ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคนค่ะนะ อย่าด่ากันเลยนะจ๊ะ เออ เอาไปค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ อ่ะ อีกนิดนึงแล้วกัน เออ เดี๋ยวค่อยไปต่อกันช่วงท้ายนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย